สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Project Island นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชันเบต้าอยู่เท่านั้นเองเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับแผนที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันจะมีโซน map อื่นๆบริเวณด้านนอกอีกนะครับเราต้องขับเรือออกไปหรืออะไรแบบนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวลองมาเล่นตัวเกมนี้กันนะครับนะตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เคยแนะนำไปประมาณสองรอบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวเกมเนี้ยมันยังพัฒนาอยู่เลยนะตอนนี้ก็ยังพัฒนาอยู่นะครับยังไม่ final เป็นตัวเต็มสักทีหนึ่งนะครับมาทำการบิวเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวไอคอนเครื่องมือต่างๆนะครับ สีสันก็ถือว่าออกมาเหมือนเกมชื่อดังหลายๆเกมใช่ไหมโอเคครับเรียบร้อยนะครับ นี่ เราก็ไปทำการตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับสำหรับตรงนี้นะตามภารกิจเลยนะครับลองเล่นตัว quest ดูเผื่อว่ามันเปลี่ยนระบบใหม่ เฮ้ย คืออะไร โอ้โห คือเมื่อกี้ต้นไม้มันเทพเกินไปเราไม่สามารถมันตัดมันได้เหรอหรือว่าไง มันเป็นแบบนี้เหรอ โอเคนี่อันนี้ครับ อืม เรียบร้อยครับแล้วก็มาที่คำสั่ง build นะครับทีนี้ จะมีในส่วนของการตั้งพื้นนะครับก่อนหน้านี้จะมีปัญหาเรื่องบั๊ก ที่ไม่สามารถตั้งพื้น แบบนี้ได้นะครับ โอเคเอาแค่สี่พอหรือเปล่า นี่ อ่ะสี่พอเนาะอย่าลืมรับพวกของต่างๆด้วยนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือเนาะเวลาที่ผ่าน quest นะครับมันจะได้มีภารกิจหรือตัว quest ใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับต่อมาก็บิวเลยนะครับทำการสร้างเฟอร์นิเจอร์นะครับเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับจริงๆบ้านไม่ต้องมีอะไรก็ได้นะผมว่าแบบนี้มันก็โอเคละ เออ ปึ๊บไอ้เครื่องนี้ไว้ทำอะไรนะครับเครื่องนี้เป็นเหมือนตัวเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน main ของบ้านนะครับเวลาที่เราอัปเกรดในส่วนของตัวเนี้ยบ้านของเราก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆแล้วก็ในส่วนของตัวกำแพงที่ดีขึ้นอะไรทำนองนี้แหละเออ อ่ะให้เห็นภาพเนาะอย่างเช่นตอนแรกก็บ้านเราเป็นไม้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะเออ เหมือนเป็นการอัปเกรดอะมันสามารถอัปเกรดได้เนี่ยมันมีคำสั่งอยู่นะครับเนี่ยเราอัปเกรดอะไรก็ได้ เพื่อพัฒนาในส่วนของตัวบ้านเรานะครับรอประมาณสี่วิ มันจะมีอะไรใหม่ไหมเนี่ยถ้ากดอัปเกรดไปแล้ว เรียบร้อยนะครับรับของก่อน นี่ โอเค เรามาดูกันมีอะไรเพิ่มไหมอันนี้มีเรือด้วยนะครับนะเอาไว้ออกไปโลกภายนอกนะเวลาที่เราอยากจะออกไป นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาคราฟของเพิ่มเติมเลยนะครับ จริงๆเขาก็สอนนะแต่ว่าอ่าเดี๋ยวเราคราฟเพิ่มเติมดีกว่า นี่เราจะทำเองนะ นี่ ปิดไปเลยนะครับ จัดไปอย่าให้เสีย อ่าเป็นรูปเป็นร่างนะครับ บ้านผมหลายๆเกมมันเหมือนกับทุกเกมเลยแล้วเราเอาแค่สี่เหลี่ยมก็พอ <laughs> เราอย่าไปเอาเยอะ อ่าฮะปิดทางนี้ดีกว่า แล้วก็ทางเข้า งี้เหรอ ปิดไปแบบนี้ดิแล้วก็เดี๋ยวไปเอาประตูนะครับมันจะมีประตูอยู่ อ่าประตูอยู่ไหนเอ่ย นี่เอาแล้วเราก็ปิดไปละ เดี๋ยว อ่า ยกเลิกได้นะครับไม่เป็นไร นี่ครับ เรียบร้อย นี่บ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสี่เหลี่ยมอันนี้เนาะ แล้วก็พวกนี้อ่าด้านนอกนะครับเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ นี่อัพไปเลยนะครับแล้วก็ มันจะเพิ่มค่าความแข็งแกร่งของพวกผนังต่างๆด้วยนะครับเราก็อัพไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะมันจะล็อกอยู่นะครับในช่วงแรก เออแล้วก็มีพวกเมนูรับของต่างๆด้วยนะครับอย่าลืมมารับกันนะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำการตัดไม้หาทรัพยากรต่างๆเพิ่มเติมนะครับ โอเคเราฟาร์มทรัพยากรมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับแต่ทีนี้เราทำการ craft สิ่งของเพิ่มเติมภายในบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านก่อนเลย ปึ๊บนี่บ้านเราเล็กๆแบบนี้นะครับอ่าเรามาที่เมนู craft ตอนนี้ อ่าเรามี stone ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ไหม craft ไว้หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่ง แล้วก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์เราอย่างเช่นเตียง อ่าในส่วนของตัวโต๊ะเครื่องมือช่างนะครับ โต๊ะอาวุธนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวก ที่เก็บของตู้นู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยก็จะเป็นพวกที่เราสามารถ craft ได้นะ เรา craft ไปก่อนอพอ complete แล้วนะครับอย่าลืมมากดรับด้วยนะ craft เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมมากดรับด้วยนะครับ craft เลยนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ สามถึงสี่ วินะครับแล้วก็รอรับ โอเคแล้วก็ craft ห้าวินะครับ อพอครบแล้วก็รอรับเหมือนเดิมนะครับใช้แค่ไม้นะไม่ได้ใช้ทรัพยากรเยอะ อ่ะเตียงนะครับ ทำการ craft นะครับ ของอื่นมันไม่มีสิ่งของนะเช่นพวกเหล็กพวกในส่วนของตัวเนี่ยหินเรายังไม่ได้ไปฟาร์มนะครับ ต่อมาแล้วก็กดเมนู build เลยนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เราทำการ craft มา เดี๋ยว เฮ้ย มันล่องหนเลยไงโอเค เฮ้ยเตียงมันสวยขึ้นนะ ผมก็ว่านั่นไป เอาหมุน โอเค นี่ อีกตัวหนึ่ง เอาเฮ้ย โอ้โห วางยากวางเย็นโอเควางนี่แหละขี้เกียจขยับแล้วนะครับเรามาดูนะครับโต๊ะพวกนี้มันจะมีอะไรบ้างนะเราเข้ามาที่โต๊ะเลยนะครับกดใช้เนาะนี่ครับก็จะมีพวกเครื่องมือนะครับแบบทั่วไปนะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกส่วนเสริม นะครับ มันสามารถอัปเกรดเพื่อพัฒนาในส่วนของตัวเครื่องมือ นะครับ ปลดล็อกพวกไอเทมใหม่ๆได้นะ ตัวนี้นะครับ เรามาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ พวกทีเชิ้ตต่างๆ หรืออะไรแบบเนี้ย ก็จะมีอยู่ในนี้เลย นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปทำการล่าทรงล่าสัตว์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ อ่า เขาเรียกอะไร หาทรัพยากรต่างๆมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของน้องกวางนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ นะ เรามาดูน้องกวางกันก่อนเลยนะครับ นี่ จะมีกวางอยู่ เราจะกระบองไปตีเขาทันเหรอ เนี่ยในแมปคือบอกเลยนะว่ามีตรงนี้มีกวางอยู่นะ เออ ตรงนี้มีในส่วนของแมงมุม ตรงนี้มีหมูป่า มีหมีอะไรแบบนี้ มีหมาป่า ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวเราพาไปข้างนอกนะครับ วิธีการออกไปข้างนอกของเกมนี้นะครับ ง่ายๆเลยท่านผู้ชม อ่า ให้เราวิ่งไปที่ทะเลนะ เราจะพาออกไป ต่อมานะครับ เราจะพาออกไปด้านนอกกัน วิธีการนะครับ ให้เรากดตรงนี้ ด้านซ้ายบนเห็นไหมครับ เนี่ย go to world map นะครับ แล้วก็กด confirm ไปนะครับ เขาจะพามาด้านนอกนะครับ ตัว map ด้านนอกของเกมเนี้ย อ่า มันจะเหมือนพวก อ่า เขาเรียกอะไร Last Day อ่ะ มันจะเป็นเกาะๆแบบเนี้ย เห็นปะ เออ เราก็จะสามารถไปเกาะอื่นได้นะครับ ไปกับเรือนะ อย่างเช่นถ้าเราจะไปเกาะ อ่า ผู้เล่นคนนี้นะครับ อ่ะ ยังไปไม่ได้เนาะ ยังมีชิลอยู่ ก็คือยังมีเกราะป้องกันอยู่ อ่ะ มันมีโล่หมดเลยนะ เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดให้เล่นไง ส่วนใหญ่ก็ยังมีโล่อยู่นะครับ ถ้าไม่มีโล่นะครับ เราสามารถไปเกาะผู้เล่นอื่นได้เลยนะครับ ไปป่วนเขา ไปหาทรัพยากรเพิ่มเติมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะ หลักๆ หรือว่ามาเกาะตรงนี้ก็ได้ เกาะฟาร์มทรัพยากรนะครับ เราจะสามารถขับเรือไปได้นะ เนี่ยก็จะมีเรือเราแบบนี้เลย นี่ได้ขับเรือจริงนะ ทำเป็นเล่นไป นี่ไง อ๋อ ได้ขับเรือข้ามข้ามเกาะ ได้ขับนิดเดียวนะครับ ก็ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ถือว่าตัวเกมหลายๆรูปแบบก็ทำมาดีอยู่นะครับ แต่ต้องรอให้เปิดให้บริการในไทย เฮ้ย เหมือนมีมีผู้เล่นมาด้วยนะ เฮ้ย มากันเต็มเลย อันนี้เราเจอผู้เล่นอื่นในแมปนะครับ น่าจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ผมว่าแอดเพื่อนแล้วก็ เอ่อ น่าจะไปบ้านกันได้นะ เออ ถือว่าค่อนข้าง อ่า น่าสนใจเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าสนใจก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ